สวัสดีค่ะพี่ปาสุปลา ทัมมาพอดีพี่ปาจะมารีวิวงานแหวนนะพอดีพี่ปาลงงานแหวนไว้ เคยได้ได้เรือนมาพี่ปาก็ลงเลยพอดีส่งเรือนชุบอ่ะลูกค้าดูนะอันนี้เป็นบุษราคัมบางกะจะนะคะอันนี้ประมาณ มากกว่า สี่จุดห้า กะรัตก็ประมาณ สี่จุดห้า กะรัตนะลืมชั่งเมื่อตะกี้นะคะอ่าพอดีได้เรือนใหม่ อันนี้ไม่ได้เป็นงานขึ้นมือนะคะเป็นงานสำเร็จนะคะอ่า ถ้าเป็นงานขึ้นมือทำเตยอะไรใหม่ก็จะตกอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เนาะแต่แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าพี่ปาทำเตยอะไรใหม่อะไรเงี้ยก็จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะใช้เรือนเนี้ยเนาะทำเตยใหม่แต่ถ้าเอาอย่างนี้ไปเลยเป็นงานแบบเรือนสำเร็จอะนะอันนี้ให้ สามพันห้าร้อย นะลูกค้า อันนี้ให้ สามพันห้าร้อย นะคะ นี่เป็นเรือนสำเร็จนะคะ ประมาณห้าเจ็ดนะคะลูกค้าห้าเจ็ดเป็นเรือนสำเร็จนะคะพอดีพี่ปาไม่มีพลอยแล้วพลอย พลอยก็ก็จะได้อันนี้นะคะอย่างอื่นพี่ปาก็ลงพวกจี้พวกอะไรหมดแล้วนะคะ ก็ก็จะได้เนี้ยนะพี่ปาให้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ อืมแต่ถ้าลูกค้าอยากได้แบบว่าให้ให้แบบตัวไรชัดอะไรเงี้ยคือให้ช่างให้ช่างลงให้เลยนะคะอันนี้เป็นงานไม่ใช่งานหลักหมื่นนะคะงานหลักสามพันห้านะเออจะไปเทียบงานหลักหมื่นหลักแสนไม่ได้นะแล้วก็อันนี้ นะคะ อันนี้หก หกร้อยห้าสิบลูกค้าอันนี้บุษราคัมบางกะจะนะ อันนี้ สี่พันห้าร้อย ลูกค้าสวยนะอ่า สี่พันห้าร้อย เอ่ออันนี้พี่ปา เฉพาะค่าเรือนก็ เฉพาะค่าเรือน สองพันห้าร้อย แล้วนี่พี่ปาลดให้นะอ่า นะคะอันนี้ถูก สี่พันห้าร้อย ถูกนะบอกให้เอ่ออันนี้ สามพันห้าร้อย นะคะ อ่าต่อไปต่อเนาะอืมอันนี้เป็นไพลินนะลูกค้า ได้แค่เนี้ยลูกค้าอืมอันนี้พันพันสี่ห้าสิบนะชุบขาวนะ พันสี่ห้าสิบนะลูกค้าชุบขาว เมื่อกี้ชุบทองร้อยหนาห้าไม้นะเป็นบุษราคัมอ่ะ นี่ห้าห้าค่ะลูกค้าห้าห้าอันนี้ชุบขาวนะลูกค้า เป็นงานชุบขาวนะคะอ่ะงานชุบขาวนะคะ งานชุบขาว งานชุบขาวนะลูกค้าไซส์ห้าห้าก็จะอยู่อย่างนี้นะอืมเราไปใส่กับ อันนั้นก็สวยนะไอตัวที่เป็นสองหมื่นห้าเนาะ นี่นะอืมก็ก็จะเป็นอย่างอย่างนี้นะอันนี้สองหมื่นห้านะ แหวนอย่างเดียวเอ่อสองหมื่นห้านี่พี่ว่าแถมแหวนให้ได้นะเออทีนี้แหวนอย่างเดียวไซส์ห้าห้านะลูกค้าไซส์ห้าห้าพันสี่ห้าสิบ นี่นะคะห้าห้าพันสี่ห้าสิบ อ่ะต่อไปอันนี้นะคะอ่ะ อันนี้อ่ะเป็นสตาร์กิมนะคะ สีแบบโอเคใช้ได้นะคะอันนี้ไซส์ ห้าสามนะลูกค้าห้าสาม อ่ะห้าสามวงนี้พี่ปาให้อยู่ที่พัน พันหกห้าสิบนะพันหกห้าสิบห้าสามนะคะทับทิมใช้ได้ค่ะ พันหกห้าสิบไซส์ห้าสามนะทับทิมประมาณสัก เจ็ด เจ็ดกะรัตได้นะหกเจ็ดกะรัตพี่ปากะเอานะ อันนี้ชุบชุบทองร้อยหนาห้าใหม่นะคะอันนี้พันแปดห้าสิบลูกค้าพันแปดห้าสิบ มีสตาร์นะพันแปดห้าสิบชุบทองร้อยหนาห้าใหม่ ไซส์ไซส์ห้าเจ็ดลูกค้า ไซส์ห้าเจ็ด อ่าห้าเจ็ดนะคะพันแปดห้าสิบอันนี้งานเพิ่งลงนะห้าเจ็ดพันแปดห้าสิบ ชุบทองร้อยหนาห้าใหม่เนาะ อ่า แล้วก็ มีมรกตนะไม่ไม่ได้แบบสวยมากนะแต่ว่าพอไปวัดไปวาเพราะว่างานสวยขายหมดแล้วสองสามพันอะไรเงี้ยวงนี้ให้พันแปดห้าสิบนะคะชุบขาวนะคะพี่ปาไม่มีงาน พันแปดห้าสิบนะลูกค้าชุบขาวนะไซส์ ไซส์ห้าเจ็ดคือกันค่ะ ได้ไซส์ห้าเจ็ดมาเยอะเลยนี่ห้าเจ็ดนะ พันแปดห้าสิบนะคะลูกค้าอืมพอไปวัดไปวานะลูกค้าอืม พอไปวัดไปวานะมีร่องรอยการเดินทางนิดนึงนะคะแต่ว่าสวยพันแปดห้าสิบนะ เป็นเซมเปียบ่อบ่อเก่าเนาะอืมเซมเปียบ่อเก่า อ่ะ อันนี้พี่พี่ปาเอามา ลงงานอืม ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้นะพลอยใช้ได้ อ่า อันนี้ไซส์ไหนอะพี่ปา นี่ห้าห้านะ น้ำใช้ได้นะลูกค้าใช้ได้น้ำใช้ได้ ไซส์ห้าห้าอืมอันนี้ให้หกพันห้านะคะไซส์ห้าห้า อันนี้เรือนสำเร็จนะคะถ้าเรือนขึ้นมือก็เรือนขึ้นมือบวกอีกสี่สี่พันห้าค่ะอ่าก็ก็เป็นเป็นหมื่นเป็นเก้าพันห้าอะไรเงี้ยทีนี้ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นเรือนนะคะ อันนี้พลอยอันนี้หมดแล้วไม่มีแล้ว น้ำสวยค่ะลูก อันนี้หกพันห้านะลูกค้า นี่นะ ได้น้ำแบบนี้นะคะหกพันห้า อืม หกพันห้าไหนข้อมือข้อมือข้อมือ ข้อมือรุ่นนี้ พี่ปาไปไว้ไหนอะ ข้อมือจ้า ที่จริงมันจะต้องมีตรงนี้เนาะข้อมือ มีบุษราคัมนะคะ อ่า บุษราคัมลูกค้าอันนี้พันแปดห้าสิบเนาะอันนี้สามพันห้า อ๋อเจอละ นะคะ ทับทิมคนละอย่างกันนะคะอันนี้พันแปดห้าสิบแต่ว่าใส่ด้วยกันได้นะคนละสีคนละเฉดกันเนี่ยนะ นี่หกพันห้านะลูกค้าพี่ปาขายถูกไม่ได้นะงานเจียเพราะว่า ถ้าลูกค้าอยากได้ถูกต้องต้องเป็นหลังเบี้ยเนาะ หลังเบี้ยหลังเบี้ยงานจะถูกนะคะงานเจียพี่ปาจะขายแพงหน่อย นะคะเพราะว่าถ้าขึ้นมือพี่ปาขายหมื่นกว่านะถ้าขึ้นมือเนาะแปดพันห้า แปดพันห้าที่ขายอ่ะ เออเขามีร่องรอยแบบนิดหน่อยไม่ได้เยอะแต่ว่าขายแบบคืองานหายากงานเจียอืมงานเจียจะเป็นงานหายากหน่อย อ่า อ่ารุ่นนี้สี่พันห้านะลูกค้ารุ่นนี้สี่พันห้านะคะ อันนี้สี่พันห้าน้ำคนละอย่างกันเห็นไหม อันนี้น้ำออกชมพูกว่าอันนี้สี่พันห้านะลูกค้าน้ำนี้ อันนี้ให้สี่พันห้านะ ก็ก็น่าจะมาใกล้เคียงกันนะแต่พี่ปาจำไม่ได้ไงอืม เอออันนี้น้ำแบบนั่นหน่อยก็เลยให้สี่พันห้านะอันนี้สี่พันห้า พี่ปาย้ายจากเรือนมาคีไงอันนี้ห้าสามลูกค้า ห้าสามนะคะสี่พันห้าแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ถูกอ่ะ อยากอยากได้ถูกก็อย่างเงี้ยค่ะนี่อันนี้อ่ะอันนี้อันนี้น้ำสวย น้ำสวยมากอันนี้ไอ้ ที่จริงอันเนี้ยพี่ปากลับด้านนะด้านอีกด้านหนึ่งไม่สวยพอกลับด้านแล้วก็จะสวย นี่ น้ำสวยนะ น้ำสวยอ่ะ น้ำสวยมากอ่ะ เดี๋ยวนะวัดไซส์ก่อน ไซส์ห้าห้า นี่ห้าห้านะพันแปดห้าสิบอันนี้พันแปดห้าสิบนะน้ำสวยแต่พี่ปากลับด้านนะพี่ปากลับด้านนะเพราะว่าด้านด้านของเขาอะไม่สวย ด้านฝั่งเขาอะไม่สวยพอมาใส่ฝั่งนี้สวยพอดีเลยนี่นะพันแปดห้าสิบนะพี่ปาใส่กลับด้านนะ ทับทิมใช้ได้สวยพันแปดห้าสิบนะอืมทับทิมแท้นะ เอออันนี้พันแปดห้าสิบ อันนี้ชุบขาวนะชุบขาวพันหกห้าสิบนะชุบขาว ชุบขาวทับทิมสวยใช้ได้นะพันหกห้าสิบ ไซส์ห้าเจ็ดนะ ห้าเจ็ดนี่พันหกห้าสิบนะคะชุบขาวนะคะ นี่เป็นงานจิวเวลรี่นะคะเป็นงานชุบผ้าใหม่นะคะพันเจ็ดพันหกห้าสิบนะคะ นี่ห้าห้าลูกค้ารุ่นนี้ถ้าเป็นชุบทองพี่ปาจะขาย สองพันห้าร้อย นะลูกค้าแต่นี้พี่ปาชุบขาวก็ใจไหมชุบขาวพี่ปาก็เลยขาย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ อันนี้สวยเพราะว่าถ้าเป็นจี้ชุบทองพี่ปาขาย สองพันห้าร้อย นะที่แถมต่างหูอะรุ่นเดียวกัน อ่ะนี่นะอันนี้ให้ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะอันนี้ทับทิมน้ำสวยนะแต่พี่ปาชุบขาวเข้าใจไหมราคามันจะต่างกันประมาณห้าร้อย หกร้อยอ่ะอืม ก็เลยลดให้ลูกค้าได้นะชุบขาวชุบขาวราคามาไม่แพงไง อ่าชุบขาวมาไม่แพง นะ อ่ามีลูกค้าถามเข้ามานี้หกเจ็ดนะ หกเจ็ดพันเอ๊ะหกเจ็ดสี่ร้อยห้าสิบ ลูกค้าบอกทำไมเม็ดใหญ่พอเราถ่ายไปเม็ดไซส์ประมาณนี้ลูกค้า เอาวันนี้มีคิวส่งของนะคะเมื่อวานไม่ได้ส่งนะจ๊ะ เมื่อวานไม่ได้ส่งของ วันนี้มีมีส่งนะอันนี้สามพันห้านะสวย นะคะ เอ่อทำไมทับทิมถึงถูกเอ้ยแพงกว่าเพราะว่า <laughs> มันไม่มีอะค่ะแบบเจียมันหายากพี่ปาไม่มีแบบเจียนะคะ พี่ปามีแบบหลังเบี้ยหลังเบี้ยจะถูกนะคะอันนี้หกพันห้านะ อ่า อันนี้อันนี้สี่พันห้านะลูกค้าสี่พันห้า อืมใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นี่แบบเจียนะ อ่ารุ่นนี้รุ่นนี้หกพันห้านะเป็นงานมือนะคะ รุ่นนี้หกพันห้าเนี่ย เป็นงานมือค่ะอ่ะอันนี้อันนี้ไซส์ต่างกันเนี่ยนะ อันนี้ ทับทิมเกรดสวยนะทับทิมเกรดสองพันห้านะคะรุ่นนี้ พอเม็ดใหญ่หน่อยเกรดสี่พันห้าค่ะเม็ดใหญ่หน่อยเกรดสี่พันห้าแล้วก็ ลงลง ลงเรือน ลงเรือน สองถึงสามพันห้าก็ขายไปในราคาหกพันห้าแต่อันนี้เรือนหนึ่งค่าชุบไม่แพงนะคะถ้าชุบขาวค่าชุบไม่แพงนะคะชุบขาวอะค่าชุบไม่แพงก็เลยขายได้ในราคาพันแปดห้าสิบถ้าชุบทองสองพันห้านะรุ่นนี้ชุบทองถ้าลูกค้าบอกพี่ปะขอเรือนชุบทองสองพันห้า แต่ถ้าชุบขาวพันแปดห้าสิบชุบขาวหนาห้าไมล์นะอืม นะคะ มรกตพี่ปาก็ไม่มีแล้วนะลูกค้า มรกตอ่ะเนี่ยมีอันเนี้ยมีชิ้นนี้เมื่อก่อนชิ้นนี้พี่ปาขายแพงนะพอดีเขามีรอยพอมีรอยปุ๊บพี่ปาต้องลดราคา ลดราคาก็จะเหลืออยู่ที่พันแปดห้าสิบมีเม็ดเดียวค่ะไม่มีแล้วมีเม็ดเดียวนะ นี่นะอ่า นี่นะอืมนี่เป็นมรกต อืมอันนี้ไหมทองนะคะลูกค้า เอ่อไหมทองพร้อมคอพร้อมคออันนี้สี่ร้อยห้าสิบนะลูกค้าสี่ร้อยห้าสิบแต่ถ้าลูกค้ารับจี้อย่างเดียวอ่ะสามร้อยห้าสิบนะนะ อ่าอันนี้พร้อมคอสี่ร้อยห้าสิบนะอืม นี่บุตรบุตรบางกะจะอ่ะที่เป็นจี้อันนี้นี่สามพันห้าลูกค้า สามพันห้านะอืม ไซส์ใกล้เคียงกันนะลูกค้าพี่ปาเนี่ย นี่ สามพันห้า นี่นะคะประมาณ สี่จุดห้า กะรัตบวกนะ นี่นะอ่า แต่ถ้าลูกค้าเม็ดเล็กๆอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยเม็ดเล็กๆหกร้อยห้าสิบลูกค้าหกร้อยห้าสิบ นะคะ อ่า มันแล้วแต่งานแล้วแต่แบบไง ทีนี้ อันนี้ เดี๋ยวพี่ปาต้องใส่เรือนใหม่ใส่เรือนทองดีกว่า ใส่เรือนอันนี้ไม่สวยลูกค้าใส่เรือน ชุบขาวไม่สวยบุษราคัมต้องใส่เรือนชุบทองถึงจะสวยอ่ะเออ ต่างหู ต่างหูห้าร้อยห้าสิบนะเนี่ยห้าร้อยห้าสิบต่างหูมุกมุกแท้นะคะมุกแท้ อืม อันนี้เป็นไหมแก้วหิมะนะคะลูกค้าไหมแก้วหิมะ จี้จี้สองร้อยห้าสิบนะไหมแก้วหิมะอันนี้สามร้อยห้าสิบค่ะลูกค้า สามร้อยห้าสิบ นะคะสามร้อยห้าสิบ นี่นี่นะคะ จี้อย่างเดียวสองร้อยห้าสิบนะไหมแก้วหิมะประมาณสิบ สิบหกมิลเอ้ยสิบห้ามิลได้นะสิบห้ามิลนะไหมแก้วหิมะ อืมไหมแก้วหิมะไหมทองสี่ร้อยห้าสิบนะ ลาลิม่าลูกค้าลาลิม่า ลาลิม่านะ ลาลิม่าสองร้อยห้าสิบนะคะ ลาลิม่าสองร้อยห้าสิบ ขายพร้อมสร้อยนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะสองร้อยห้าสิบลาลิม่า สองร้อยห้าสิบ นะคะขายพร้อมสร้อยเลยนะคะ ลูกค้าบอกแยกไม่ได้ค่ะเพราะว่าอันนี้อันนี้ขายพร้อมสร้อยนะสองร้อยห้าสิบบาท ลาลิม่าค่ะลูกค้าซื้อจี้อย่างเดียวก็สองร้อยห้าสิบนะ คือพี่ปาจะขายพร้อมสร้อยอ่ะ อ่ะ อันนี้เป็นบูเลตอาเกตสองร้อยห้าสิบบาทนะ ฟรีส่งนะคะสองร้อยห้าสิบบาทขายพร้อมสร้อยนะลูกค้า ขอขายพร้อมสร้อยเพราะว่า ถ้าขายพร้อมสร้อยอะพี่ปาโอเคอ่า ไปตีราคาสร้อยแพงมากไม่ได้อ่ะอันนี้ขายพร้อมสร้อยนะจากสามร้อยห้าสิบเหลือสองร้อยห้าสิบนะ อันนี้อันนี้เป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะไหมแก้วหิมะนะ ขายพร้อมสร้อยเลยนะคะ สองร้อยห้าสิบบาท ถึงลูกค้าเอาจี้อย่างเดียวก็สองร้อยห้าสิบนะลูกค้าอืม พี่ปาทำขายพร้อมสร้อยนะคะ อันไหนที่แยกได้พี่ปาก็จะบอกแยกนะ อ่ะอันนี้มีลูกค้าถามหลายรอบมากแล้วลูกค้าก็ไม่ซื้อสักทีนะ อันนี้ให้เก้าร้อยห้าสิบนะคะ อ่ะปู่นะคะปู่ทับทิมแท้นะคะเก้าร้อยห้าสิบให้พร้อมสร้อยนะคะอืมนะคะ คือลูกค้าถามถามว่าจะโอนจะโอนก็คือไม่ไม่โอนไงคือพี่ปาก็ไม่ไม่รู้ใจลูกค้า คือไม่รู้ว่าลูกค้าจะเอายังไงเนาะอันนี้ปู่นะคะทับทิมแท้ เอ่อเก้าร้อยห้าสิบนะคะพร้อมสร้อย อืม อันนี้ทับทิมแท้นะคะพันแปดห้าสิบนะคะพันแปดห้าสิบทับทิมแท้ นะคะ หิวข้าวแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนพี่ปาเพิ่งจะอุ่นข้าวเนาะ หิวจริงๆเลยวันนี้ไม่ง่วงแต่หิวข้าวอันนี้ก็พันแปดห้าสิบนะลูกค้าทับทิมแท้อันนี้งานทับทิมแท้นะลูกค้าพันแปดห้าสิบ โอเคเดี๋ยวพี่ปาจะมารีวิวให้ใหม่เนาะพอดีวันนี้พี่ปามี มีโรงงานใหม่พี่ปาก็เลยมารีวิวให้ลูกค้านะจ๊ะ เอ่อ แต่ถ้าเป็นเป็นหัวอย่างนี้สีนี้นะสีนี้สองเออสี่พันห้านะลูกค้าอันนี้สี่พันห้าแต่ถ้าอย่างนี้หกพันห้านะพี่ปาขายทับทิมนะ เอออันนี้หกพันห้านี้สี่พันห้านะอันนี้เป็นหยดน้ำอย่างนี้ อันนี้ อันนี้หกพันห้านี่สี่พันห้านะพี่ปาขายพลอย นะจ๊ะโอเคขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ